สมาชิกในคอกนะคะ พามาชมวัวในคอกค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ อันนี้เป็นวัวสาวนะคะ ยังไม่มีลูกค่ะ นี่เป็นเด็กนะคะ เด็กวัวนะคะ แบ อันนี้คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ อายุ1 ขวบกว่านะคะ มีลูกแล้วนะคะ แม่วัวทางนู้น เป็นแม่ของลูกวัวตัวนี้นะคะ ตัวที่หันหลังนี้นะคะ ตัวนี้มีลูก2 ตัวแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้นะคะ ลูกอีกตัวหนึ่งตายไปแล้วนะคะ เป็นตัวผู้ค่ะ มอ มอ หืม ตัวนี้อายุเยอะที่สุดในคอกนะคะ เป็นรุ่นแม่รุ่นยายแล้วนะคะ ช่วงนี้แห้งแล้งค่ะ ไม่ค่อยมีหญ้าให้กินเลยค่ะ ลูกของตัวนี้จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ กำลังกินหญ้าอยู่นะคะ ตัวเล็กค่ะตัวนี้ กำลังหากินอยู่นะคะ ตัวนี้ชอบกินต้นกล้วยนะคะ ชอบแอบลักกินค่ะ ตัวนี้จะสนิทกับเด็กๆมากที่สุดนะคะ ตัวนี้เขาจะเชื่องนะคะ เด็กนี้จะเชื่องมาก ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ รู้สึกว่าแดดจะร้อนมากค่ะตอนนี้ ขนาดเย็นแล้วนะคะ แดดยังร้อนเลยค่ะ แห้งแล้งมากเลยค่ะ ฝนไม่ตกเป็นเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าตัวเล็กก็กำลังอุจจาระอยู่นะคะ อากาศร้อนจริงๆค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ร้อนจนจะจุดไฟไหม้หมดแล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ